ที่ผีกับที่ตองค้าสำหรับงานนั่นเองที่วานาครับผมโอเคก็วันนี้นะครับก็เป็นวันดีมากๆนะครับที่เราได้มีโอกาสในการเปิดตัวนะครับ,รบนะแบรนด์มิวส์นะครับของที่วาน้าในสำหรับแคมเปญคืออัตัว p e r f u m อ Oil นะครับช็ไลซ์ซีรีส์นะครับซึ่งตัวตัวตัวช็ไลซ์ซีรีส์เนี่ยก็เป็นอีสแควร์เช่นมาจากแสงนั่ นะครับของวันที่เราเจอในแต่ละวันนะครับแล้วเปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็่ซีกันนูนิวเองเนี่ยทั้งสองท่านเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นแบรนด์นิวส์นะครับเป็นคู่แรกของดีวาน่าเลยในการที่เป็นตัวแทนนะครับที่ตัวแทนของดีวาน่าที่แสดงถึงความบูรณาครับแต่เป็นความบูรณาที่ผ่านมาในเรื่องของที่ส่งพลังนะ้รก็ดูอบอุ่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อทั้งรอยยิ้มแล้วก็พลังบวกให้กับแฟนๆ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นหัวใจหลักที่สําคัญนะครับแล้วก็เป็นเป็นแสงแรกของวันสําหรับทุกคนจริงๆนะครับแล้วเราก็ดีใจมากที่ทั้งพี่ซีทั้งพี่ดุนิวเ,เองเนี่ยมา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 ,มาเป็นแบรนด์มิวสิกแล้วสามารถที่จะมาเป็นตัวแทนในการส่งนะครับส่งสารนะครับส่งพลังของซันไนล์นะครับ,รนะรบ, rise, รบที่ให้กับทุกแฟนทุกคนนะครับได้ได้ได้ได,ได,ได,ได้ได้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้มีความสุขที่เกิดจากภายในนะครับผม ซึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นจุดแล้วกที่ดีมากแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนด่อมส่วนทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความสําคัญแล้วก็ส่งพลังมาให้กับความซีนูดิลได้เยอะมากๆแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากครับกับการที่คนแรกทุกวันเป็นการแรกถามว่าทำไมเป็นอ่แบบนี้อย่างที่บอกเลย ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ,อทั้งซีเองเนะครับแล้วก็นุนิวเองทั้งสองท่านนะครับเป็นถือว่าเป็นไม่ใช่แค่เป็นศิลปินนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับพลังใจที่สามารถส่งต่อนะครับในเรื่องของความหวังในเรื่องของอความฝันนะครับในเรื่องของพลังที่แข็งแรงแล้วก็ความอ่อนโยนที่มีอยู่อย่างพร้อมเพรียงแนละสามารถ เป็นพุทธคอมบิเนชันที่ส่งต่อให้กับแฟนให้กับคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่กำลังต้องการได้เป็นอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนกับตัวซีรีส์ของตัว d i v a n a Sunrise แคมเปญซึ่งตัวรพรปคออยของเราก็ไม่ใช่แค่ตัวที่เป็น ตัวกลิ่นที่มาจากตัวประคุมแต่ว่ามันคือการคอมบิเนชันระหว่างความเป็นประคุบความเป็นสปาหมายถึงว่าเราจะได้ทั้งความหมอมนะครับที่ติดตัวอยู่กับเรานะครับเป็นความหอมที่แสดงถึงคาแรคเตอร์ที่อบอุ่นแล้วก็แข็งแรงและในเวลาเดียวกันเนี่ยมันสามารถส่งพลังที่มาจากภายในทําให้เราสามารถเติมเต็มจิตใจนะครับในทุกๆวันนะครับเป็นวันใหม่ของตอนเชา้าได้อย่างมีพลังพอเราพูดคอนเซ็ปต์แบบนี้เราก็จะนึกถึงศิลปินทั้งสองท่านนี้เป็นอย่างดีนะครับ <c oughs> แล้วก็ทั้งซีและนูรีเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนนะครับที่ เหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่เราสามารถที่จะไม่ใช่แค่ทำให้แฟนคลับของแค่ประเทศไทยแต่ว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนต้อมของคนทั้งโลกที่ชื่นชอบในสองศ,ศิลปินท่านนี้ได้เล็งเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งในส่วนของตัวทั้งศิลปินเองประเทศไทยของเราเองนะครับหรือแม้กระทั่งรายดีวีดีเองเนี่ยพร้อมเปิดรับนะครับทุกท่านนะครับในการที่จะเข้ามาเจอนะครับในการมีประสบการณ์ที่ดีกับประเทศเรานะครับแล้วก็กับแฟนคลับนะครับกับทางซีนิีวีีอีกทางนึงด้วยครับ ก็หนามขึ้นนิดเลยปรับการณ์แบบว่าได้มาร่วมงานได้เป็นแบบว่าแรกขอวใบของผมเมื่อกี้ที่ลอยแล้วฮะตอนนี้ลอยไปไกลแล้วฮะตอนนี้ก็อะไรก็รู้สึกเป็นเกียรติเราของผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะผมที่ได้เป็นตัวแทนตัวผู้่อนยูวาน่าจริงๆผมรู้จักยูวาน่าพี่โบลลิงของชายตั้งแต่สมัยดูดิรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกเลยแล้วกเกืบปีอะไครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานได้เป็นมิวสิตอมการยูวาน่าเป็นผู้คอยนะครับก็ชอบมากเพราะว่า ผมไปทําสปาฟรีบ <laughs> ่ <boy> อยพีโบลิ่งอยากทำสปาเขาผ่อนอคลายมันก็จะมีความกินอะไเป็นสปาด้วยซันไรท์ที่มีความแบบว่าสดใสเฟสสดชื่นด้วยในตัวแล้วก็จริตสัมผัสเรารู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบฉีดนำ้ำหอมมากนครับเราฉีดนำ้ำหอมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเรารู้สึกแบบมันมีความสุขอะมันมีความผ่อนคลายในตัวแล้วมีความมั่นใจในตัวมวากขึ้นด้วยเหมือนกันเลยครับรู้สึกมีใจแล้วก็อยากขอบคุณทางแบรนดะ์ยูน่าเอที่ที่เลือก ผมกับเงียะครับก็ได้เกียร์มากมให้เกียร์มากครับขอบคุณมากๆรู้สึกว่าแบบผมก็เป็นคนชอบฉีดน้ำหอมเหมือนกันนะแล้วเนี้ยเป็น Perfume p e r f u ออยล์ซึ่งมีแบบฉีดแล้วก็มีแบบแบบแต้มด้วยซึ่งเป็นขวดเล็กอะไรน่ารักแล้วรู้สึกมันพกพาสะดวกแล้วก็ติดทนนานมากๆพอเป็นยล์แล้วรู้สึกชอบกลิ่นที่มีความเป็นสปาด้วยค่ะรู้สึกเอ่อมันมีความอ่อนคลายเหมือนฉีดแล้ว คนคลายตัวเองที่ได้กลิ่นด้วยแล้วก็คนอื่นๆได้กลิ่นน่าจะคลายไปด้วยกันได้เรียกว่าจะต้องหอมแต่แตกัดก้องหอมไปให้หมดเลยครับที่พอแบบน้องเดินเข้ามานี่พี่ๆแบบรู้สึกภูมิใจเป็นมากเลยเป็นยังไงบ้างคะพอจริงๆน้องอันดับหนึ่งเลยต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านคือเป็นน้องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ตลอดจริงๆน้องเป็นเราเราเป็นแฟนด้อมน้องอยู่แล้วก็เลยอาจจะตื่นเต้นนิดนึงน้องเคยมาไลฟ์ที่คาเฟ่ บอกว่าหลานหจี๊ดแล้วก็บอกว่าสีนนิวอยู่ที่ดวนะครเบ่หนูจะมาเดี๋ยวนี้จะทันไหมบอกว่าไม่รู้เลยว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าแล้วไม่รู้ไม่แบบว่าเป็นแบบวันนี้อยากเป็นคําขอบคุณมากกว่าที่น้องๆแบบว่ามันมันดีออนะน้องๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับให้กับคนทําให้ในช่วงเวลาที่ตอนเนี้ยภาวะสงครามเลยอะไรเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยเนี่ยมีน้องสองคนเวลาดูเนี่ยมันลืมหมดเลยมันเห็นแต่แบบ เห็นแสงเห็นความสว่างแล้วก็เห็นพลังใจที่น้องๆส่งให้กับทุกคนที่ดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจกับความสําเร็จน้องกับกบรงวัลต่างๆแต่ที่ว่าที่ว่าดาดาเอ่อเรียกอะไรนะกับน้องๆน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแน่ๆน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนทั่วโลกนะครับดงนว่าต้องไปเียนเพื่อจะาหน้ีื่ออะไรนะ แน่นอนที่สุดครับแน่นอนที่สุดครับรักแล้วครับเฮ้ยรักล้วรักแรักเลยนะอ้ากันอยากได้ฝากเนี่ยฝากว่าแบบให้แฟน็นจะได้บอกแต่ทุกการจะต้องหาขนาดี่แบบ ได้ก็อยากจะฝากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นอีกวันที่สําคัญนะครับที่เราไอวาน่ามีแบรนด์มิวส์ครับที่เป็นที่ซีกับพี่นิวนะครับซึ่งทั้งสองท่านเองเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับอย่างที่บอกคือความดูแลที่อบอุ่นและสมงพลังนะครับแล้วเป็นตัวแทนของในส่วนทั้งเราจะบอกว่าเป็นเหมือนกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยก็ได้นะในงานที่ช่วยนะครับประชาสัมพันธ์ในการที่ช่วยสื่อสารนะครับกับคนจีนนะครับกับคนต่างชาติกับคนทั้งโลกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราสวยงามนะครับ ที่ดีนะครับมีซีนเิลดวแล้วก็มีดีวาน่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะครับฝากให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเก็บพลังใจที่ดีเก็บประสบการณ์ที่ดีเก็บเกี่ยววันที่ดีๆไว้นะครับแล้วก็พร้อมกับเก็บพลังภายในที่เกิดจากซันไรส์แล้วก็นําไปเป็นส่วนที่สําคัญในการเติมเต็มชีวิตด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่ซีี่นิวด้วยครับครับปกตบิอไะหครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากแบรนดิบาน่าด้วยนะครับที่หนูกับเมียได้เป็นอ่า์เอนมิลของแบรนดิบาน่าแล้วก็เป็นพรีฟิวมออยล์นะครับซึ่งเป็นกรีดซีรีส์เป็นใเซนไรซ์ซีรีส์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันสนับสนุสนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อ่ารักซินมิลและรักแบรนดิบาน่าครับครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามโปรเจกต์ของตางบรนดิบาน่าซินมิวนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับเราอยากได้ผลแบบ มีความหอมสดชื่นตลอดเวลาจริงๆดิวหน้าเขาทำประหย่างนะฮะจริงๆผมเคยถขอพี่โบลิ่งไปพี่โบลิ่งผมขอมาสปาสาขาี่ได้ใหม่พี่โบลิ่งเอาเลยภูเก็ตไหมดีเลยสมัยที่ภูเก็ตยังไม่สร้างอ่าใช่เดี๋ยวต้องไปนะเตรียมรอนะครับทุกคนแน่นอนมาดูแสงแรกที่ภูเก็ตกันสวัสดีครับขอบคุณนะครับ